สวัสดีครับ วันนี้กับผมนายปิยวัฒน์บัวหลวง หรือว่าอูนะครับกำลังเป็นนักศึกษาอยู่สาขาวิชาเคมีชั้นปีที่ 3 คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะครับ ก็วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการวิจัยที่ผมทำร่วมกับอาจารย์นะครับ ก็คือโครงการวิจัยของเราคือการทำเจ้าแชมพูน้องหมานั่นเอง และแชมพูน้องหมาของเรามีจุดเด่นก็คือ มันมีส่วนผสมของกลีเซอรีน และกลีเซอรีนมาจากไหน กลีเซอรีนมันมาจากน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว โดยเรานำมาผ่านกระบวนการผลิตไบโอดีเซลนะครับ เมื่อเราผ่านกระบวนการผลิตไบโอดีเซล เราจะได้ไบโอดีเซลกับกลีเซอรีน และไอ้เจ้ากลีเซอรีนเราก็จะนำไปผ่านกระบวนการทางเคมีนะครับ เพื่อให้ได้กลีเซอรีนที่บริสุทธิ์แล้วนำมาเป็นส่วนผสมในเจ้าแชมพูน้องหมาของเรานั่นเอง ดังนั้นก็ตรงคอนเซปต์ที่ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากน้ำมันพืชเหลือใช้ มันเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มจากของเหลือใช้นั่นเองครับ แล้วก็เจ้าแชมพูน้องหมาของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่กลิ่นเดียวนะครับไอ้เจ้าแชมพูของน้องหมาของเราเนี่ยในตำบลไพรนกยูงก็จะมีกลิ่นนมที่มันมาจากนมโคที่ล้นตลาดนะครับ แล้วก็จะนำมันมาสร้างมูลค่าเพิ่มของเจ้านมโค โดยนำมาตกแต่งกลิ่นในเจ้าแชมพูน้องหมาของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีกลิ่นข้าวหรือน้ำมันหอมระเหยเปลือกส้มโอ แล้วก็มีกลิ่นกล้วยด้วยนะครับ ใครที่มีปัญหาหมาขนฟู ขนแห้งนะครับ ก็แชมพูน้องหมาของเราตอบโจทย์แน่นอนครับ หอมสะอาดปราศจากสิ่งเจือปนนะครับ แล้วก็ทำให้ผิวของเจ้าน้องหมานุ่มชุ่มชื้นนะครับ ใครที่สนใจเจ้าแชมพูน้องหมาของเราเนี่ยสามารถติดต่อเราเข้ามานะครับ ผ่านเบอร์มือถือ 0968605762 นะครับ